นมัสการหลวงแม่ครับผม
ค่ะสาธุค่ะ
สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสนทนาธรรมกับ ภิกษุณีธัมนันทานะครับ ที่ลูกศิษย์ลูกหาเรียกกันว่าหลวงแม่ เจ้าอาวาสวัด กันละวัดทรงธรรมกัลยาณีอำเภอตำบลพระประโทนอำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมนะครับ ก่อนอื่นนะครับหลวงแม่ครับ ปีนี้บวชมากี่พรรษาแล้วครับ
ปีนี้สิ้นพรรษานะคะจะได้ยี่สิบพรรษา
ยี่สิบพรรษาหลวงแม่อายุเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดแล้วนะครับ รักษาสุขภาพยังไงครับ
เขาเรียกว่าตอบอย่างพระตอบนะพอไปได้
ครับ พอไปได้
พอไปได้ไม่ไม่พูดปด
อันนี้หลวงแม่เนี่ย ครับผมหลวงแม่ครับ ปีนี้มีภิกษุณีและสามเณรีที่บวชอยู่ในวัดเท่าไหร่ครับ
ในวัดเราไม่เท่าไหร่นะคะหกหกรูปเก้ารูปนะคะหกก็คือภิกษุณีถ้ารวมสามเณรีด้วยก็เก้ารูป
ครับ ครับผม
แต่ทั้งประเทศเนี่ยเอ่อเพิ่ง survey สำรวจสำรวจสองร้อยเจ็ดสิบกว่ารูป
ครับ สองร้อยเจ็ดสิบกว่ารูปกระจายอยู่จังหวัดไหนเป็น
เจ็ดสิบกว่ารูป ก็อยู่กระจายอยู่ประมาณสามสิบจังหวัด
ครับ
ในประเทศไทยนะคะทุกภาค
ครับ ครับ
มีทุกภาค
ครับ จังหวัดไหนมากที่สุดครับ
ใหญ่ที่สุดก็จะเป็นเชียงใหม่ ของของหลวงพระอาจารย์นันทยานีที่ท่านมรณภาพไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะคะนิโรธาราม
อำเภอจอม จอมทอง
จอมทองกับดอยสะเก็ดสองที่
ครับ สองที่
สองที่ค่ะ
ใหญ่มากก็คือจำนวน
ใหญ่ใหญ่มากคือจำนวนภิกษุณีค่ะ
ครับผม
สามสิบสี่สิบรูปได้
ครับผม อ่ะปีนี้ตั้งแต่หลวงแม่บวชมาเนี่ยยี่สิบปีเนี่ย มีการสำรวจยังไงครับว่าภิกษุณีเพิ่มขึ้นยังไงครับ
เอ่อเราเรามีไลน์ใช่ไหมเรามีไลน์ไลน์ของภิกษุณีเราก็จะถามไปว่าที่อารามของท่านเนี่ยพรรษาเนี้ยมีภิกษุณีกี่รูปสิกขมานากี่รูปสามเณรีกี่รูปและบางภิกษุณีบางภิกษุณีอารามที่เราไม่ได้มีการติดต่อโดยตรงก็ขอให้คนที่รู้จักอ่ะช่วยเก็บข้อมูลให้ด้วย
ครับ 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 ครับ
คิดว่าคิดว่าน่าจะเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงมากที่สุด
ครับ
ค่ะรวมทั้งเชียงใหม่รวมทั้งสกลนครรวมทั้งตะวันตะวันออก ตะวันออกตะวันออกขึ้นไปจนถึงหนองคายเหนือหนองคายสกลนครยโสธรเก็บมาหมด
ครับผม หลวงแม่ครับ ตั้งเป็นสำนักหรือเป็นวัดหรืออยู่อยู่คู่กับวัด
เป็นเป็นไม่ไม่ได้อยู่กับวัดอ่ะพวกนี้จะไม่อยู่กับวัดเป็นอารามของภิกษุณีแยกออกมา
ครับผม
บางแห่งก็สองไร่บางแห่งก็สี่ไร่
ครับ
บางแห่งก็เล็กๆ
อ่ะ วัดปฏิบัติเหมือนกันไหมครับ
ประมาณกันเพราะว่าสายการบวชเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมาจากศรีลังกา
ครับ
เพราะฉะนั้นวัดปฏิบัติใกล้เคียงกัน
ครับ
แต่ว่าจะจะมีบางบางวัดที่ท่านจะมี เน้นเรื่องการอบรมเด็กนะคะอย่างที่นครเนี่ยเนื่องจากภิกษุณีสาวๆนะท่านมีกำลังวังชาท่านก็เน้นอบรมเด็กเรามีอย่างโรงเรียนจะจะไปจัดค่าย summer camp อะไรเนี่ยนะคะก็ไปที่อารามภิกษุณี
ครับ ครับ ครับผม หลวงหลวงแม่ครับ แล้วการฉันกิอยู่แต่ละสำนักยังไงครับทุกวันนี้
การอะไรนะ
การการยังชีพ
การ
การยังชีพของภิกษุณี
การยังชีพเราก็บิณฑบาตไงการยังชีพพูดเป็นฆราวาสแหละ
ครับผม
การยังชีพยังอาศัยการบิณฑบาตอยู่ในหลายแห่งนะคะแต่สำหรับเราเนี่ยเนื่องจากเราเป็นมังสวิรัติเราไปมาไปบิณฑบาตสองวันคือวันพระกับวันอาทิตย์แต่วันปกติเนี่ยจะมีครัวที่นี่ทำ
ครับ ครับ
ทำอาหารมังสวิรัติ
ครับผม
แล้วก็บางทีก็ญาติโยมอย่างญาติโยมจองวันเกิดอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีอาหารมาถวายวันเกิด
ครับ
ค่ะ
อ่ะ รายรายได้ของวัดแต่ละแห่งที่ที่อ่าหลวงแม่ทราบนะครับว่าเขาจะจัดการดูแลกันยังไงครับแล้วถ้า
อันนี้หลวงแม่ไม่รู้เราพูดจากของเรานะ
อ่ะ เอาเฉพาะของอ่าเดี๋ยว
เราเราพูดเฉพาะของเราของเราก็ญาติโยม
ครับ ครับผม
ญาติโยมญาติโยมบริจาค
ครับ
ญาติโยมที่เดินเข้ามานะคะที่เห็นเห็นน่ะ
ครับ
นะคะมีญาติโยมบางแห่งที่ รู้จักเราแต่ไม่ได้มาก็สามารถจะโอนเข้ามาทางบัญชีได้
ครับ ครับ อ่ะปีนี้กฐินวันไหนครับ
วันกฐินวันที่สามสิบ สามสิบตุลาค่ะ
ครับผม กฐินที่นี่แปลกพิเศษกว่าที่วัดอื่นยังไงครับ
ไม่ไม่แปลกกว่านะ
ความพิเศษคนที่มาร่วมบุญกฐินบอกว่าจะ
อ๋อเขาเขาก็บางบางคนเนี่ยก็บอกไม่เคยทำไม่เคยทำบุญกฐินกับภิกษุณีอารามมาก่อน
ครับ
ก็เราก็แนะนำเขาว่าในการทำบุญเนี่ย พระพุทธเจ้ารับสั่งเลยนะว่าการทำบุญสองสงฆ์เนี่ย
ครับ
ได้บุญมากกว่าทำบุญสงฆ์เดียว
ครับ
นะคะทำบุญสองสงฆ์เนี่ยประเสริฐเพราะฉะนั้นแล้วก็ในในในการรับกฐินของเราเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
รายได้นะไม่ได้เจาะจงอยู่เฉพาะวัดเรานะ
ครับ
เราก็ไปทอดกฐินวัดพระภิกษุด้วยเพื่อให้โยมที่เขาทำบุญกับเราเนี่ยให้เขาได้บุญสองสงฆ์
ครับ
ก็คือว่าเงินที่เขาถวายเนี่ยถวายที่ภิกษุณีสงฆ์นะแต่ว่าเราไปถวายภิกษุสงฆ์ด้วยให้เขาได้บุญสองทางประมาณนั้นค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะแต่นี้ปีนี้ปีนี้มีงาน
ครับ
ด้วยเหตุว่าหลวงแม่เองเนี่ยจะครบยี่สิบพรรษา
ครับ
นั่นหมายถึงว่าก็จะใช้ชื่องานเนี่ยนะคะว่าสู่ทศวรรษที่สามของภิกษุณีสงฆ์ในประเทศไทย ก็จะจัดจัดงานใหญ่ที่จัดไปแล้วนะคะตอนนี้มีเสวนา
ครับ
เดือนละสองครั้ง
เสวนาเดือนละสองครั้ง
เดือนละสองครั้งค่ะออกทาง StreamYard
ครับ
StreamYard ไปเดี๋ยวขอข้อมูลได้จากจากหลวงพี่นะคะ
ครับผม
ใกล้สุดเนี่ยจะเป็นวันศุกร์หน้า
ศุกร์หน้าที่ไหนครับ
เนี่ย on StreamYard
ครับผม
เข้าไปในรายการชมดูได้
ครับผม
ค่ะแล้วก็เมื่อจัดสองเดือนละสองครั้งใช่ไหม
ครับ
ปีนี้เราจะจัดทั้งหมดยี่สิบสี่ครั้ง
ครับ
และครั้งล่าสุดที่กำลังจะถึงคือวันศุกร์หน้านะคะจะเป็นเรื่องของงานของหลวงแม่
ครับ ครับ
งานของหลวงแม่ในต่างประเทศ
ครับ
ในต่างประเทศที่ผ่านมาพูดถึงงานของหลวงแม่ในประเทศไทย
ครับ
แล้วก็ต่างประเทศ และพอจากจบจากหลวงแม่ก็จะพูดถึงภิกษุณีอารามที่อื่น
ครับ
จะนำเสนอภิกษุณีอารามตะวันออก ทางเหนือทางใต้
ครับ
ว่าแต่ละแห่งมีกิจการอะไร
ใน ในกลุ่มภิกษุณีเนี่ยมีการประสานงานยังไงที่จะช่วยเหลือกิจกรรม
ไลน์ผ่านไลน์
ผ่านไลน์
ผ่านไลน์ซึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นมากเป็นกลุ่มอะค่ะเรามีอะไรเราก็จะบอกไปภิกษุณีที่ที่
ครับผม ครับ
จังหวัดอื่นเขากำลังทำอะไรถ้าเราไปเองไม่ได้เราก็สามารถที่จะช่วยเหลือเขาด้วยวิธีการใดนะคะ
ครับผม
แล้วก็งานที่สองที่ทำสำหรับการฉลอง
ครับ
ฉลองมหาเถรีนะคะก็มีการจัดประกวดนิทรรศการภาพถ่าย
ครับ ครับ
นิทรรศการภาพถ่ายในหัวข้อว่าผู้หญิงวัฒนธรรม อ่ะศาสนาและวัฒนธรรม at New Normal
ครับ
รางวัลเกือบสองแสนนะคะ
ครับ
รางวัลที่ให้เนี่ยนะคะ
จัดจัดที่นี่
จัด โดยเราเป็นเจ้าภาพอะค่ะแต่จะไปจัดที่หอศิลปวัฒนธรรมในกรุงเทพค่ะแล้วก็จะมีนิทรรศการของภาพที่ได้รับการชนะชนะเลิศเนี่ยนะคะ
ครับผม กรุงเทพ ครับผม ครับ
จะอยู่ที่หอศิลป์ตั้งแต่วันที่หกถึงวันที่สิบเอ็ด
ครับ
แล้วก็จะมีงานวันที่สิบเอ็ดปิดท้ายด้วยงานเหมือนกับเป็นงานประชุมเสวนานะคะ
ครับ ครับที่หอศิลป์เหมือนกัน
วันที่สิบเอ็ดที่หอศิลป์เหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวจะไปไปทำเรื่อง
ค่ะจองที่เรียบร้อยแล้ว
ครับหลวงหลวงแม่ครับภิกษุณีเนี่ยได้รับการยอมรับจากสังคมไทยขนาดไหนครับทุกวันนี้
นะคะ อันนี้ต้องย้อนกลับไปถามสังคมนะคะแต่ว่าเราอยู่ได้ด้วยความสงบสุขตัวเราเองนะคะในฐานะภิกษุณีสงฆ์เนี่ย
ครับ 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 ครับ
เราอยู่ได้ด้วยความสงบสุขและมันก็มีงานหลายอย่างที่ที่ มันยังขาดอยู่
ครับ
มันยังขาดอยู่ในสังคมอย่างเช่น
ครับ
งานที่หลวงแม่ไปเยี่ยม ผู้ต้องหาในเรือนจำนะคะบนบนกระดานนี้จะมีเรื่องราวอยู่
ครับ ครับ
ก็จะก็จะพบว่า มันมีหลายแดน
ครับ
แดนผู้หญิงในแดนเดียว
ครับ
ใน สามพันห้าร้อย คนเนี่ยนะคะจะเป็นแดนผู้ชายเยอะแดนผู้หญิงแค่เจ็ดร้อยคนเพราะฉะนั้นเราก็เข้าไปแดนผู้หญิงแดนผู้ชายก็อยากจะให้พระเข้าไป
ครับ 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 ครับ
เราก็บอกว่าขอไปนิมนต์พระภิกษุสงฆ์ไปนะเราเราดูแลฝั่งของภิกษุณี
ครับครับ ครับ
นะคะเป็นการช่วยช่วยเหลือกันช่วยเหลือกันแล้วก็
ครับ
คิดว่าเราให้ความหวังกับเขานะ ให้ความหวังกับเขามี
ครับ
เสียงสะท้อนนะคะ
ครับ
มีอย่างน้อยที่สุดสองคนที่เขาสะท้อนว่า
ครับ
เขาไปถึงจุดที่เขาคิดอยากจะฆ่าตัวตายแล้ว
ครับ
แต่หลังจากการที่เราเข้าไปพูดคุยกับเขานะคะทุกๆสองสมัยแต่ก่อนทุกๆสองอาทิตย์นะ
ครับผม
เสร็จแล้วตอนนี้มันติดโควิดเนี่ยก็เลยไม่ได้เข้าไปเขาก็ยินดีค่ะเขามีความยินดีว่าได้พบพระ
ครับ ครับ
ได้พบพระแล้วก็เหมือนกับว่าคิดหาทางออกได้แล้วก็เลิกคิดฆ่าตัวตายเราก็คิดว่าเป็นเป็นกุศลของภิกษุณีค่ะ
ครับ หลวงแม่ครับคณะสงฆ์ให้การยอมรับคือเพิ่มขึ้นตามลำดับไหม
เงียบค่ะไม่ได้มีไม่ได้มีความคืบหน้าอย่างไรในเรื่องการยอมรับหรือไม่ยอมรับนะคะแต่ว่าตั้งแต่คำสั่งปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ย
ครับ
ห้ามท่านห้ามมากขึ้นนะทีแรกจะห้ามไม่ให้พระภิกษุบวชภิกษุณี
ครับ ครับ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านห้ามต่อว่าห้ามไม่ให้มีการบวชภิกษุณีในประเทศไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสูญเสียเงินตราต่างประเทศนะเพราะเราก็ต้องออกไปต่างประเทศเพื่อที่จะไปบวชต่างประเทศ
ต้องไปบวชศรีลังกา
ไปบวชศรีลังกาตอนนี้ศรีลังกาก็แย่นะคะเราไปเราไปอินเดียค่ะ
ครับผม ครับ
ล่าสุดเนี่ยค่ะวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกา
ครับ
จะเป็น บรรดาภิกษุณีนานาชาติเนี่ยก็จับกลุ่มกัน
ครับ
จับกลุ่มกันแล้วก็เป็นหน่วยงานเรียกว่า ยู ที บี เอส ไอ นะคะ United Theravada Bhikkhuni Sangha International
ครับ ครับ
นะคะเขาจะเป็นผู้เป็นเจ้าภาพจัดงานบวชที่พุทธคยา สิบเอ็ด พฤศจิกา
ปีนี้
ปีนี้ค่ะ
คือทั่วโลก
ทั่วโลกคือคือใครใครใครติดต่อเข้ามาก็ก็ได้ก็ได้ค่ะแต่ต้องมีการสอบนะ
ครับผม ต้องมี
มีการสอบ
คือบวชภิกษุณีเนี่ยต้องบวชเป็นสามเณรีกี่ปี
ถูกถูกเป็นสามเณรีมาสองปีค่ะ
ครับผม
ในช่วงสามเณรีนะให้เป็นสิกขมนาสองพรรษา
ครับ
ค่ะ
นี่นะครับแต่อ่ะสุขภาพหลวงแม่เป็นไงบ้างครับ
สุขภาพพอสมควรค่ะ
ครับ
พอสมควรยังพอคุยกับคุณTraiThepได้
<laughs> นี่นะครับ เรามาถามสารทุกข์สุขดิบของภิกษุณีนะหลวงแม่นะครับ ที่ทำข่าวมาตั้งแต่บวชพรรษาแรกเลยวันนี้ไม่น่าเชื่อนะครับยี่สิบพรรษาแล้ว
ค่ะยี่สิบสองปีนะเพราะว่าเป็นเณรที่สองปีไง
อ๋อผมเจอหลวงแม่ตอนเป็นเณร
ใช่ใช่ไหมยี่สิบสองปี
อ๋อ ยี่สิบสองปีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ